สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่มรหัสนักศึกษาหกเจ็ดสองศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลนะครับ วิชา Computer Aided Design รหัส วิชาหนึ่งหนึ่งสองหกสองหกศูนย์นะครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปนี้นะครับ X ทู Boss Base นะครับ
ข้างบนในรายละเอียด
วันนี้ผมจะทำตามคลิปดูคลิปอาจารย์แล้วทำไปด้วยนะ
นะครับเปิดในส่วนของ Feature Manager Design Sheet ขึ้นมานะครับ
ครับ
ในส่วนของแท็บ Feature Manager ตรงนี้นะครับไปที่เมนู Part นะครับ
ให้เราเลือกไปที่ part นะครับ
ในการเปิดในส่วนของ Feature Manager Design Sheet ขึ้นมานะครับ ในส่วนของแท็บ Feature Manager ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เข้าไปในส่วนของ Sketch นะครับแท็บ Sketch
ไปที่สเก็ตนะครับ
ไปที่คำสั่ง Line นะครับ
ต้องสั่งลายครับ
เลือกอาจารย์จะเลือกสเก็ตที่บน Front Plane นะครับ
ไป front plane ครับ
จากนั้นคลิกที่จุด Origin นะครับลากออกมานะครับ
คลิกที่จุด origin นะครับ ลากออกมา
จุดเริ่มต้นของเส้นคลิกจุดสิ้นสุดของเส้นนะครับ ที่ ตรงนี้นะครับ จากนั้นลากขึ้นไปในแนวตั้งฉากนะครับ
ลาก ลากแนวขึ้นตั้งฉากนะครับ
แล้วก็คลิกวางประมาณนี้นะครับโอเคครับ จากนั้นกด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ
กดอี เอสซี
เพื่อจบคำสั่ง line นะครับ แล้วก็จากนั้นให้ใช้ Smart Dimension ในการลดขนาดนะครับ
ต่อไปใช้ Smart
ที่เส้น
Smart Dimension นะครับ
คลิกวางนะครับ
คลิกเส้นนะครับแล้ววาง
คือ ความยาว หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เส้นแนวตั้งนี้นะครับที่เส้นก็คลิกวางนะครับ
เป็นสองร้อยนะครับ
ความยาว หนึ่งร้อย นะครับเปิด
ความยาวหนึ่งร้อย
นะครับ ได้ตามนี้นะครับ จากนั้นอาจารย์จะใช้คำสั่ง ในส่วนของ T-point arc นะครับ
ต่อไป ใช้ T-point arc นะครับ
ในส่วนของ arc type ก็จะเป็น T-point arc ตัวนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับ
เลือกที่เส้นตรงนี้นะครับ
เลือกเส้นตรงนี้นะ
ขึ้นสีส้มตรงนี้ ขึ้นในส่วนของ retention สีเหลืองที่เป็น coincident แบบนี้นะครับ คลิก นะครับ ก็ลากเมาส์ขึ้นไปด้านบนครับในแนวดิ่งให้ขึ้นเส้นปะแถวนี้เลยนะครับ
จะได้ขึ้นเป็นปากแบบนี้นะ
คลิกวางตรงนี้ครับ แล้วลากเมาส์มาในแนวฝั่งนี้ครับ ให้ขึ้นโค้งมาฝั่งนี้ แล้วคลิกวางนะครับ แบบนี้ครับ
คลิกวาง
จากนั้นไปเลือกในส่วนของเส้น spline line นะครับ คลิก spline line นะครับ
ต่อไปเลือกเส้น spline line นะ
คลิกที่เส้นตัวนี้นะครับ
คลิกที่ตรงนี้นะ
ลากขึ้นมาแบบนี้นะครับคลิกลงแบบนี้นะครับ
ลากขึ้นมา คลิกหนึ่งเดียว
ครับ แล้วก็ ขึ้นเส้นปะแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับคลิกวางนะครับ
ขึ้นเส้นปะสองอัน
จากนั้นลากเมาส์ออกมาจะเป็นกด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดครับ เพื่อจบคำสั่ง spline line นะครับ
กดเอ ซี
จากนั้นให้ใช้ ให้นักศึกษาคลิกกด Ctrl ค้างไว้นะครับ ที่จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ สามจุดนี้นะครับ
กด Ctrl ค้างไว้นะครับคลิกจุดนี้
เลือก horizontal นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกจุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ สามจุดนี้นะครับ เลือก horizontal นะครับ
เลือกที่คำ horizontal ครับ
กด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกจุดนี้ จุดนี้นะครับ เลือก vertical นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกเลือกจุดนี้นะครับ
จุดนี้
เลือกจุดนี้สองจุดนี้ครับ
vertical ครับ
นะ ขอบเลือก vertical นะครับ กด control ค้างไว้นะครับ กด control ค้างไว้นะครับ คลิกเลือกจุดนี้นะครับ เลือกจุดนี้สองจุดนี้นะครับ เลือกขอบนะครับ จากนั้นใช้ Smart Dimension ในการบอกขนาดนะครับ
สั่งต่อไปใช้ Smart Dimension ครับ
จะใช้คำสั่ง Smart Dimension คลิกจุดนี้ จุดนี้นะครับ ลากขึ้นมา
คลิก
ครับคลิกวางครับครับ
จุดนี้ จุดนี้ครับ
นี่ครับสิบนะครับ
สิบครับ
อันนี้อันนี้ที่หนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับเออนะครับ แล้วก็จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ลากออกมาเนี่ยนะครับ เท่ากับสามสิบ enter ครับ แล้วก็จะแต่เส้นผิดนะครับ กด อี เอสซี
นี่เป็นสามสิบ
ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นเรียกคำสั่ง Smart Dimension นะครับใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วคลิกออกจุดนี้นะครับ ลากออกมาแนวนอนนี้นะครับ สามสิบนะครับ
นี่เป็นสามสิบ
แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเอ่อใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับ โอเคคลิกวางครับ
ใช้ Smart Dimension ของขนาด
อันนี้เท่ากับเอ่อเอาหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ
เป็นหนึ่งร้อยครับ
เออนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ออกคืนนะครับ คลิกที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ลากออกมาครับ คลิกวางนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับหนึ่งร้อยเช่นกัน ที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ลากออกมานะครับ คลิกวางนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับหนึ่งร้อยเช่นกัน ที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ลากออกมานะครับ คลิกวางนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับหนึ่งร้อยเช่นกัน
จุดนี้ Smart Dimension ครับ
โอเคนะครับ จะได้ออกมาแนวประมาณนี้นะครับเอ่อจากนั้นไปใช้คำสั่ง line อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกสั่ง line นะครับ เอาเมาส์มาที่ตรงนี้นะครับลากมาขึ้นขึ้นไปนะครับคลิกวางนะครับ ลากขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ ขึ้นขึ้นไปหนึ่งร้อยเช่นกัน เอาหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ enter นะครับ แบบนี้ครับ โอเค ออกนะครับ คลิกที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ลากออกมานะครับ คลิกวางนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับหนึ่งร้อยเช่นกัน
ก็จุดนี้ก็ตรงนี้
โอเคนะครับ จะได้ออกมาแนวประมาณนี้นะครับเอ่อจากนั้นไปใช้คำสั่ง line อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกสั่ง line นะครับ เอาเมาส์มาที่ตรงนี้นะครับ
ต้องใช้คำสั่งลาย
ลากมาขึ้นขึ้นไปนะครับ คลิกวางนะครับ ลากขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ ขึ้นขึ้นไปที่คลิกวางนะครับ ลากออกมาแนวนอนแบบนี้นะครับ กดตัว เอ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นการเรียกคำสั่งนะครับนะครับจากนั้นคลิกจุดนี้
กดแกน
โอเคครับ จะได้แบบนี้ละ เอ่อให้นักศึกษาใช้ในส่วนของ Smart Dimension นะครับ
ใช้ Smart Dimension นะครับลดความหนา
ลดขนาดนะครับ อันนี้เท่ากับห้าสิบนะครับ
แล้วก็
เปิดนะครับ คลิกจุดนี้กับจุดนี้นะครับกด control เอาไว้นะครับ เลือกสองจุด
คลิกจุดนี้นะครับ
ให้เป็น horizontal นะครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับในการลดขนาด ครับ
ก็ใช้ Smart Dimension นะครับ
วางครับนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยครับ
เท่ากับหนึ่งร้อยครับ
เป็นสีดำเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นไปเลือกคำสั่ง ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ที่ Sketch อยู่นะครับ ยังอยู่ Sketch อยู่ครับนี้อาจารย์เลือก feature เลยนะครับ ไปที่
ก็เลือก Feature นะครับ
Extrude
Extrude นะครับ
เส้นบอทนะครับ จากนั้น ตัว Sketch นะครับมันก็ให้เราเลือกนะตรง Sketch Control ตรงนี้นะครับอาจารย์จะเลือกเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ
ซึ่ง
เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ อาจารย์จะเลือกสามเส้นนี้นะครับ และอาจารย์ติ๊กเนี่ยมันจะขึ้น Pin Feature ขึ้นมา
แล้วก็แบบ
อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครไม่ขึ้น Pin Feature ก็ติ๊กตรง Pin Feature นะครับ เริ่มทดสอบนะครับ Pin Feature ในส่วนนี้อาจจะให้ชูตรงนี้หนานะครับเท่ากับสิบนะครับตามนี้เลยครับ แนว dimensional ตามที่ทางนี้นะครับ ก็คือ ออกจากฉากลงล่างนี้ครับ แล้วก็ diameter ออกนอกนะครับ แต่ถ้าใครไม่เหมือนอย่างนี้ก็ให้กดตัวนี้นะครับ reverse direction ครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ครับ ต่อมานะครับอาจารย์จะ เพิ่มขนาดนะครับ อันนี้ความหนา จะให้เป็น หกสิบ นะครับ
ความหนาเป็นหกสิบครับ
โอเคครับ แล้วอาจารย์ก็จะกลับให้ตรงฝั่งนี้นะครับอาจารย์คลิก reverse direction นะครับตรงฝั่งนี้นะครับ โอเค แต่ละนะครับ จากนั้นอาจารย์คลิกเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ
ติ๊กถูกครับ
อาจารย์ลืมว่าเส้นเส้นหนึ่งนะครับอาจารย์จะกลับไป edit นะครับ sketch ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกลูกศรตรงนี้นะครับ หรือคลิกขวาที่ตัวตัวนี้เลยนะครับ อาจารย์เลือก edit sketch นะครับ ครับ แล้วจะกลับมาสู่สเก็ตของที่อาจารย์ extrude ไปเมื่อกี้นะครับ อาจารย์จะสร้างในส่วนของ center line ตัวนี้ครับ สเก็ตตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกลูกศรตรงนี้นะครับ หรือคลิกขวาที่ตัวตัวนี้เลยนะครับ อาจารย์เลือก edit sketch นะครับ ครับ แล้วจะกลับมาสู่สเก็ตของที่อาจารย์ extrude ไปเมื่อกี้นะครับ อาจารย์จะสร้างในส่วนของ center line ตัวนี้ครับ
เส้น center line
แล้วก็คลิกเริ่มที่ origin นะครับไปจนถึงจุดนี้เลยครับ
ที่ที่ origin นะครับ
จุดศูนย์กลางของส่วนโค้งตรงนี้ครับ โอเคจากนั้นกด E S C โอเค เรียบร้อยนะครับจะออกจากสเก็ตเลยนะครับคลิกตรงนี้
เอสี่ครับ ก็ติ๊กนะครับ
ปรับแปลงติดวิวนะครับ จะได้มาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Material นะครับอาจารย์จะเปลี่ยนไปเป็น Glass นะครับ ให้คลิกขวาที่ตรง Part นะครับ เลือกตัว Material นะครับ ในส่วนของ material นะครับอาจารย์จะเปลี่ยนไปเป็น glass นะครับ ให้คลิกขวาที่ตรง part นะครับ เลือกตัว material นะครับ เลือก edit material นะครับ เปลี่ยนนะครับจากเปลี่ยนจาก steel เป็น other non material ที่เป็นแก๊สนะครับ เป็นกระจกนะครับ
Other non-material
แก้ว apply close นะครับอาจารย์เปลี่ยนจาก steel เป็น other non material ที่เป็นแก๊สนะครับ
Other non-material
เป็นกระจกนะครับ แก้ว เปลี่ยนนะครับจากเปลี่ยนจาก steel เป็น other non material ที่เป็นแก๊สนะครับ เป็นกระจกนะครับ แก้ว apply close นะครับให้มันใส่
Glass
other non material ที่เป็นแก๊สนะครับ เป็นกระจกนะครับ แก้ว apply close นะครับ
Dot apply
ให้มันใส่ได้เห็นได้ชัดนะครับ โอเคนะครับจากนั้นอาจารย์จะสเก็ตนะครับ ที่ตรง right plane ครับอาจารย์คลิกที่ right plane นะครับ มันจะขึ้นในส่วนของสเก็ตขึ้นมาอาจารย์เลือกที่สเก็ตนี้เลยนะครับ จากนั้นอาจารย์วาดวงกลมครับ ทิ้งไว้บนนี้เลยนะครับนี้ ครับ ในส่วน dimension บอกขนาดนะครับ จะสเก็ตนะครับ ที่ตรง right plane นะครับอาจารย์คลิกที่
ไปที่ right plane ครับ
right plane นะครับ มันจะขึ้นในส่วนของสเก็ตขึ้นมาอาจารย์เลือกที่สเก็ตนี้เลยนะครับ จากนั้นอาจารย์วาดวงกลมครับ ทิ้งไว้บนอาจารย์คลิกที่ right plane นะครับ มันจะขึ้นในส่วนของสเก็ตขึ้นมาอาจารย์เลือกที่สเก็ตนี้เลยนะครับ จากนั้นอาจารย์วาดวงกลมครับ ทิ้งไว้บนนี้เลยนะครับนี้ ครับ ในส่วน dimension บอกขนาดนะครับ คลิกวางจากนั้นอาจารย์วาดวงกลมครับ ทิ้งไว้บนนี้เลยนะครับนี้ ครับ ในส่วน dimension บอกขนาดนะครับ คลิกวางนะครับ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ
วาด dimension บอกขนาดครับ
สี่สิบ enter นะครับ ความสูงนะครับ
สี่สิบครับ
จากจุด origin แรกนะครับ อันนี้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จากจุด origin
อยู่ตรงยี่สิบครับ
จากที่จุด origin ครับ มันเป็น center ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ หกสิบ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นออกจากตัวสเก็ตนะครับ
สามสิบครับ
ครับก็จะได้ในส่วนของสเก็ตออกมาแบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้นออกจากตัวสเก็ตนะครับ ครับก็จะได้ในส่วนของสเก็ตออกมาแบบนี้ ปรับเป็นแปลนปกตินะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นการสอนในส่วนของคำสั่ง extrude นะครับทีนี้ครับ ที่เรามาดูในส่วนของการ extrude ดูบ้างครับ ไปตอนนี้อาจารย์ออกจากสเก็ตแล้วนะครับนะก็สอนในส่วนก็จะได้ในส่วนของสเก็ตออกมาแบบนี้ คำสั่งเป็น parametric นะครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นการสอนในส่วนของคำสั่ง extrude นะครับทีนี้ครับ ที่เรามาดูในส่วนของการ extrude ดูบ้างนะครับ ไปตอนนี้อาจารย์ออกจากสเก็ตแล้วนะครับนะต้องไปเรียกคำสั่ง extrude นะครับ feature extrude ตอนที่ไม่ได้อยู่ใน
ด้วยฟีเจอร์
มันก็ขึ้นถามเลยครับว่าในส่วนของ plane เนี่ยนะครับแล้วก็ surface ต่างๆที่อยู่บนสเก็ตเนี่ย นะไม่มีนะครับให้เราเลือกนะครับ นะเมื่อก็ให้เข้ามาที่ลูกศรตัวนี้ก็ได้นะครับเลือกตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการเลือกในส่วนของ extrude ขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับในส่วนของ extrude ที่ขึ้นในส่วนของ Feature Manager Design Key นะครับที่ขึ้นอย่างนี้ จะขึ้นแถบจาก Property Manager ที่เป็น extrude นะครับ ก็จะมี From Direction หนึ่งนะครับก็มี Direction สอง มี Pin Feature มี Select Contour นะครับแล้วก็มี Feature Top นะครับ ในส่วนของ From นี้อาจารย์จะเลือกนะก็จะมีด้วยในส่วนของ Sketch Plane นะครับ Surface Face Plane นะครับ แล้วก็ Vector แล้วก็ Offset นะครับนี้อาจารย์จะให้ดูก่อนนะครับในส่วนของ Sketch Plane นะครับก็คือให้นะครับ มี up to ตรงนี้นะครับเพิ่ม body ตัวนี้ แต่ต้อง ออกจาก normal ครับก็เป็นให้ทิศทางแบบนี้นะครับ อาจารย์จะ เพิ่มขนาดดูครับ เพิ่มขนาดนะครับระยะมันจะเพิ่มขนาดจะพุ่ง ครับ ในส่วนของ direction หนึ่ง ดี เป็นเนื้อดิบนะ นะก็จะไม่มันก็จะไม่ขึ้น immerse ให้เราถูกไหมเพราะว่าเนื้อตัวนี้มันไม่ได้เป็น เอ่อเป็น ทับกันนะครับมันก็เป็นเนื้อดิบแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ เอ่อ ต่อมานะครับมาดูอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ draft นะครับถ้าเราคลิก draft นี้นะ นี้มันจะเอียงครับอาจารย์จะเอาตรงนี้ออกก่อน นะครับอันนี้ก็คือถ้าอาจารย์คลิกนะครับ ยาวไปตามแบบนี้ นะครับ ในส่วนของยอดแหลมนะครับที่มันเอียงตามองศาแต่ในเก้าองศานะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือตัว slope นั่นเองนะครับ สิบห้าองศานั่นเอง นะครับ คลิกแล้วก็ invert นะครับ cross face นะครับ ครับครับหมดนะครับได้ไปสเก็ตที่เราใช้สอบถาม confirm delete ครั้งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับมันก็จะ delete จุดที่ต้องการ delete นะครับคลิกขวา ตกมาถูกนะครับแต่ทีนี้อาจารย์จะต้องการจะ delete ในส่วนของ extrude ตัวนี้นะครับให้ให้อาจารย์เลือกในส่วนของ extrude จะ delete ในส่วนของตัวตัว part จากนั้นนะครับได้ไปที่ในส่วนของ feature นะครับ extrude เหมือนเดิมนะครับ ลงลูกศรนะครับ
ชุด
ทีนี้อาจารย์จะไม่ไม่ได้เลือกตัวนี้นะแต่มันเห็นสเก็ตตรงนี้อาจารย์คลิกสเก็ตตรงนี้เลยก็ได้นะ นี่คลิกด้านนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกเส้นนี้นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของตัว เลือกสเก็ตให้เราขึ้นมาแบบนี้ครับ แต่ทีนี้อาจารย์จะลอง extrude pin ดูนะครับนะครับถ้าอาจารย์คลิก pin นะครับไอ้ในนะครับหันมา extrude เข้าในเห็นไหมครับอ่าเป็น pin นะนะครับ merge นะครับ ของ extrude นี้นะครับสเก็ตที่เราใช้ในส่วนของ feature นะครับ extrude เหมือนเดิมนะครับ ลงลูกศรนะครับทีนี้อาจารย์จะไม่ไม่ได้เลือกตัวนี้นะแต่มันเห็นสเก็ตตรงนี้อาจารย์คลิกสเก็ตตรงนี้เลยก็ได้นะ นี่คลิกด้านนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกเส้นนี้นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของตัว เลือกสเก็ตให้เราขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้อาจารย์จะลอง extrude pin ดูนะครับนะครับถ้าอาจารย์คลิก pin ตรงนี้เป็นวงกลมนะครับก็จะขึ้นมาเป็น pin สองอันแบบนี้นะครับในส่วนของ pin ตัวนี้นะครับ pin feature ตัวนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับตามทิศทางนะครับ extrude ออกนอก extrude เข้าในนะครับที่เขาวงกลมนะฮะสังเกตดูดีๆอาจารย์คลิก reverse direction ตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับความหนานอกความหนาในนะครับอันนี้เป็นแบบ direction ให้เลือกนะเป็น one direction ถ้าเป็น middle mid plane นะครับก็จะออกทั้งสองฝั่งนะครับจะขึ้นสเก็ตให้เราแบบนี้นะครับออกเท่าๆกันนะครับ อ่าก็คือถ้า mid plane ก็ออกฝั่งละห้านะครับเพราะนี้มันหนาสิบนะฮะเพราะนี่หนาสิบอย่างเงี้ยครับ ชั้นหนึ่งสอง ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ คลิกขวา edit ครับ edit feature นะครับ จะจะที่ในส่วนของ merge resource ไปด้วยแค่นี้ในตัว นี้ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับนะครับก็จะเป็น body เดียวกัน body นี้เป็น body เดียวกันเลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับอาจารย์คลิกขวาครับ delete นะครับ ลองอาจารย์จะเลือกถึงส่วนของ นะครับ Surface ที่อาจารย์ต้องการให้ไป อ่าหรือว่าอาจารย์จะให้ออกนี่มานี่นะครับอาจารย์ที่ surface เห็นไหมครับไอตัวเอ่อก็จะ extrude จากโปรไฟล์มันจนถึง surface นี้นะครับมาแนบ surface นี้คลิกเข้ามาถูกดู เห็นไหมครับมันก็จะครับไอตัว อาจารย์ delete ไปก่อนโอเคแล้วอาจารย์เลือกในส่วนของ surface ที่อาจารย์ต้องการให้ไปอ่าหรือว่าอาจารย์จะให้ออกนี่มานี่นะครับอาจารย์ที่ surface นี้เห็นไหมครับไอตัวเอ่อก็จะ extrude จากโปรไฟล์มันจนถึง surface นี้นะครับมาแนบ surface นี้คลิกเข้ามาถูกดู เห็นไหมครับมันก็จะวิ่งมาแนบตรง surface นี้นะครับ จากนั้นนะครับ edit feature ตรงนี้นะครับ ลองเลือกเป็น direction ดูนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะ ออกไปยังตัว surface ลดขนาดของ surface นะครับมันก็ ที่ขวาที่ sketch ตัวนี้นะครับ sketch ครับครับมันก็จะไม่ยอมขึ้นให้อาจารย์นะครับ แต่นี้นะครับ แต่ที่เข้ามาคือเขาไม่ยอมนะครับที่อาจารย์คลิกไปแล้วนะครับ ลองคลิกตัวนี้นะครับ delete feature ครับ อันนี้อาจารย์จะแก้ตรงนี้ให้เลือกที่นี่นะครับแต่ที่ขวาที่ sketch ตัวนี้นะครับ sketch นะครับ อาจารย์ก็เปลี่ยนจาก ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ อาจารย์เพิ่มจะแก้ตรงนี้ให้เลือกที่นี่นะครับแต่ที่ขวาที่ sketch ตัวนี้นะครับ sketch นะครับ อาจารย์ก็เปลี่ยนจาก ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ อาจารย์เพิ่มเป็นครับ สี่สิบ ที่ sketch ตัวนี้นะครับ sketch นะครับ อาจารย์ก็เปลี่ยนจาก ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ อาจารย์เพิ่มเป็นครับ สี่สิบ
เป็น
โอเค
สี่สิบนะ
ยี่สิบนะ ใช่ สี่สิบ นะเป็นสี่สิบแล้วกันนี้นะครับ จะออก แปลงที่ก่อนนะครับออกจากสเก็ตตัวนี้นะครับ จากนั้นจะลองใช้ในส่วน extrude นะครับ สเก็ตนี้นะครับ ที่เป็น offset from surface ครับตรง surface ตัวนี้นะครับจะให้เป็น เอาค่าได้ก่อนนะ จาก trigger surface นะครับได้ละในตลอดเพราะว่าไอ้ตัวนี้ curve นี้มันลงได้นะครับ จาก trigger surface นะครับได้ละในตลอดเพราะว่าไอ้ตัวนี้ curve นี้มันลงได้นะครับ เอ่อถ้าอาจารย์เพิ่มเป็น สิบห้า ยี่สิบ ครับเพราะถ้าอาจารย์เพิ่มไปเรื่อยๆในส่วนของ curve ตัวนี้เห็นไหมครับมันเริ่ม ความโค้งนี้เริ่มไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เพิ่มไปอีกตัว ครับ นะครับ ในส่วนแต่มันได้ extrude จนถึง body นี้ มันไม่ไปถึงตรงผิวนี้นะชนผิวไหนของ body นั้นมันชนตรงนั้นนะครับ ก็นี้มีของ body นะครับโอเคนะครับจากนั้นก็ extrude ครั้งหนึ่งนะครับจะเลือก body ใหม่นะครับ B C D นะครับ มันจะมาดิวิ่งชน body นั้นนะครับ คลิก plane ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะออกทั้งสองฝั่งโดยที่ความยาวของตัว extrude นั้นเท่ากับหกสิบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำกราฟได้นะครับองศานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นแบบ outward ก็ได้นะครับ ดีแบบ outward คลิกดูนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ view plane ในช่วยในการดีไซน์สร้างแบบชุดได้นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ Edit Feature นะครับ จากก็เปลี่ยนว่าให้ขนาดมีค่าเท่ากับเท่านี้ delete ยาวไปนะครับในส่วน body ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนครับครับก็จะนี่เป็นเอ่อครับในส่วน body ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเฉดสีนะครับโอเคครับในส่วน body ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเฉดสีนะครับครับให้ขึ้นเป็นเฉดนี้โอเคครับน่าจะมองเห็นง่ายกว่าครับโอเคจากนั้นเมื่อกี้อาจารย์คลิกไปตรงนี้ตรงนี้เป็นเฉดตัวนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวถ้าเรา reverse ไปข้างหน้าดูนะครับ edit feature นะ reverse ให้มันแท็ก ในส่วนของ ไอ้ตัว plane เนี่ยมันจะต้อง offset ออกจากพื้นผิวนี้ออกไปทางนี้นะครับ ดังนั้นไอ้ตรงตัว mid plane เนี่ยมันจะไม่ยอมให้ให้ตัวเขา extrude ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เอ่อมาดูตัวต่อไปนะครับที่การเปลี่ยนลายกันนะครับ การเลือกเป็นในส่วนของตัวเวกเตอร์ครับ นะครับก็อาจารย์ก็เป็นตรงการบอกว่ากำหนดเวกเตอร์ เอาตรงนี้แล้วกัน ความยากส่วนดูนะครับ เป็นตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะวิ่งมาชน body ให้อาจารย์ ที่มาถูกเห็นไหมฮะ นี่คือ up to body นะครับ ใช้ร่วมกันนะฮะลองไปนั่นดูนะครับอาจารย์ลองทำให้ดูทุกตัวเลยนะครับ mid plane นะครับออกมาสามสิบนะครับแล้วก็ ออกไปทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะครับ หกสิบ หกสิบนะ ออกฝั่งละสามสิบอันนี้เห็นไหมครับแล้วให้เป็นไปตามเส้นนี้ก็ได้นะครับหรือไม่เป็นก็ได้ นะ เห็นไหมครับ ฟีเจอร์ถ้าอาจารย์บอกให้เพิ่มไป ออฟเซ็ตไปสักร้อยสี่สิบนะแบบนี้ แล้วของฟอร์มแล้ว อันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะ ทำ draft ได้ด้วยนะครับว่าจะให้ทำ slope ตามเอียงองศาเข้าหรือออกนะนี่ถ้าเราติ๊กนี้ก็เป็นการทำ slope ออกนะ slope เข้านี่นะครับ ปรับองศาได้นะครับส่วน direction หนึ่ง direction สองก็จะมีเหมือนกันถ้าเราสามารถก็จะมีออกสามารถ extrude ออกได้ทั้งสองทิศทางจากตัวสเก็ตนะครับ และจะมี merge resource ตัวนี้นะครับ merge resource ตัวนี้ก็คือจะทำให้ตัว body เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันถ้าเราสามารถ extrude จากตัว profile นะครับ โอเคนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการใช้ tool extrude นะครับ boss base นะครับ แต่ก็
โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ
งั้นผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ก็อยากจะฝาก